ดีเจ้าทุกคน วันนี้เฮาก็จะมาแป๋งน้ำพริกเห็ดนะเจ้า กับคั่วหน่อส้มใส่ไก่นะคะ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องแกะเปลือกหอมกระเทียมไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเอาหอมกระเทียมแล้วก็เอาพริกไปจี่ นี่ อ่ะ แกะ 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 หอมตี้นี่มันใหญ่หน่อยเนอะ อ่ะ แกะ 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 เรียบร้อย อ่ะ มีพริกตวย แล้วก็ไปล้าง ล้าง ล้างหื้อสะอาดเนาะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็หั่น หั่น หั่น มันจะได้สุกไวๆ อ่ะ เติมน้ำเข้าไปหื้อหน้อยนึ่ง มันจะได้บ่ไหม้ ตั้งกระทะเอาลงไปเรียบร้อยเจ้า แล้วก็หลังจากนี้คือกลนๆ พ่องเป๋นบางกำเนาะ หื้อมันเปื่อยๆ ล้างเห็ด ใส่น้ำกะปิหื้อหน้อย ตอนนี้ก็คือหั่นเห็ดรอไว้เลยเจ้า เดี๋ยวพริกหอมอะหยังกะปิสุกแล้ว เฮาก็จะเอาเห็ดลงไปคั่วต่อ นี่เปิดหน้าต่างหื้อหน้อย แล้วก็หน่อส้มของเฮานะเจ้า ตี้เหลืออยู่เหลือแต่เอี้ยแหละ แล้วก็เอาหน่อส้มไปล้างน้ำสักสามน้ำ ใส่ไก่ตี้เฮาซื้อมาตวย มีใบมะกรูดเนาะ ใบโหระพา เอาหื้อหน้อยนึ่ง อ่ะ ผัด นี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ น้ำปลา อย่าลืมรสดีนะคะ เมจิกพาวเดอร์ พริกหื้อหน้อย ผัก เรียบร้อย ต่อไปเฮาก็จะมาตำน้ำพริกเห็ดนะคะ อันนี้คือครกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะเราไม่มีครกนะคะ แล้วเฮาก็จะใส่มะนาว ใส่พริกอย่างต่างๆ อย่าลืมกะปินะเจ้า และพระเอกของเฮาก็คือหอม เออ บ่ใจ้หอม อู้ไปเลย เห็ดเจ้า ใส่เห็ดลงไป อ่ะ ปั่น อ่ะ อย่าลืมน้ำป๋าเด้อ แต่บ่ต้องใส่นัก เพราะว่ากะปิเฮาเก็มอยู่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไปหื้อหน้อยนึ่ง มันจะได้ปั่นง่ายๆ กลนๆๆ เอาข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบนลงข้างล่างเด้อ อ่ะ ปั่น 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 กลนๆ ไปตวยกั๋น เฮาพยายามจะบ่ปั่นรุนแรงมากมาย บ่อั้นเดี๋ยวมันจะเหลียกเกินไป เฮาต้องก๋านหื้อแบบมีเนื้อสัมผัสอยู่ กลนๆๆ แล้วก็จิมลอจิม โอ้ย ลำขนาด หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาออกนะเจ้า เอาใส่ถ้วย ถึงน้องจะดูดำๆ แต่น้องก็ลำเด้อ แซ่บเผ็ด แล้วก็สุดท้ายก็คือลืมหุงข้าวเจ้า